สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับเว็บ Android Price นะครับ เว็บ Android Price อยู่ในเครือของ Facebook เพจ Thai Genu Supplier นะครับ วันนี้ก็มีโทรศัพท์มือถือนะครับ เป็นแบรนด์ Jiayu นะครับ หรือ เจ ยู นะครับ ก็เป็นโทรศัพท์มือถือแบรนด์จีนอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่จัดได้ว่าค่อนข้างมีคุณภาพนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานนะครับ วันนี้ผมได้มาก็มีทั้งสองสีเลยนะครับ สีดำนะ สีดำ อันนี้ก็เป็นสีดำ แล้วก็สีขาวนะครับ เดี๋ยวเรามา Open Box กันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีตัวคู่มือนะฮะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์นะ คิว ซี นะครับ ในคู่มือก็จะมีการเขียนบอกไว้นะครับ ว่ามีการ คิว ซี pass แล้วนะครับ ทั้งหมดเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับ อ่านไม่รู้เรื่องหรอกนะครับ ตัวเครื่อง body นะฮะ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ สีดำลักษณะแบบนี้ อันนี้หน้าจอกว้าง สี่ นิ้วนะครับ จับได้ค่อนข้างเหมาะมือมาก ถนัดมากนะครับ ลักษณะดู body ก็คล้ายๆกับดีไซน์คล้ายกับ iPhone เหมือนกันนะครับ ประมาณ iPhone สี่ นะครับ นะ ก็มีน้ำหนักพอตัวเหมือนกัน texture ด้านหลังนี่ก็จะเป็นพลาสติกเคลือบยางนะครับ จับดูแล้วจะรู้สึก ฝืดๆที่ตัวมือนะครับ นะ ส่วนของ Accessory นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ชาร์จนะครับ แล้วก็ให้แบตเตอรี่มา เท่านี้เองนะครับ ให้แบตเตอรี่มา แบตเตอรี่ตัวนี้ไซส์อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะฮะ ถือว่าเยอะมากนะสำหรับโทรศัพท์มือถือที่เป็น Dual Core แต่ว่า หน้าจอ สี่ นิ้วนี่เองนะ ตัวเล็กๆ แต่ว่า เราได้แบตเตอรี่ถึง สองพันสี่ร้อย นะฮะ แบตเตอรี่หนาเลยนะครับ เนี่ย นะ จุเยอะพอสมควรนะครับ ถือว่ามากเลยแหละนะ อันนี้ก็จะให้เปรียบเทียบดูนะครับ ก็เป็น body สีขาวนะครับ กับ body สีดำนะนะครับ ลักษณะก็จะเป็น เป็น เป็น texture เนี่ยจะค่อนข้างต่างกัน ถ้าสีดำเนี่ยจะเป็นเคลือบยาง แล้วก็จะรู้สึกว่ามันฝืดๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าสีขาวเนี่ยจะเป็นพลาสติกแบบลื่นๆเลยนะครับ พลาสติกแบบลื่นๆเลย สีขาวก็ไม่ได้เป็นสีขาวแบบขาวจั๊วนะ เป็นสีขาวออกแบบขาวมนๆนะนะครับ นะขาวมนๆนะครับ คล้ายๆสี Honda Accord นะครับ ด้านหลังสีออกหม่นๆนิดๆนะครับ โอเค น้ำหนักเนี่ยถือว่าน้ำหนัก ไม่เบานะฮะ เพราะว่าภายในเนี่ยจะเป็น วัสดุเป็น Metal Frame อยู่ด้านในนะครับ เพิ่มความแข็งแรงทนทานนะครับ นี่เราจะให้ดู body โดยรอบตัวนะครับ กล้องด้านหลังอ่ะกล้องห้าล้านนะครับ นี่ นี่นะครับ งานค่อนข้างดีเลยนะครับ งานค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ดูแล้วแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ เรามาเปิดเครื่องดูกันนะครับ อันดับแรกเราจะเห็นว่า หน้าจอการล็อก การ login เข้าไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีโลโก้ของตัว Jiayu เนี่ยนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ lock screen เข้ามาดูแล้วนะครับ ก็ หน้าจอ สี่จุดศูนย์ นิ้วนะครับ ก็จะมีไอคอนอยู่ แถวละ สี่ แถว แถวละ สี่ ไอคอนนะครับ สีการแสดงผลก็ค่อนข้างคมชัดดีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู การแสดงผลของภาพก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะฮะ อยู่ในระดับที่ ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ความสดใสก็ใช้ได้นะครับ resolution ตัวนี้เป็น อยู่ในระดับของ ดับเบิลยู วี จี เอ นะครับ ก็ถ้าพูดถึงเชิงเทคนิคแล้วก็คือ resolution จะ drop น้อยกว่าตัว คิว เอช ดี นิดนึงนะครับ โอเค อันดับแรกนะฮะเรามาดูที่สเปคของตัวเครื่องกันนะครับหนึ่งก็คือ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้จะเป็น ซี พี ยู Dual Core นะครับ เป็น เอ็ม ที หกห้าเจ็ดสอง นะครับ เป็น Dual Core แท้นะครับ ตัว RAM อยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง เมกะไบต์นะครับ Internal Memory จะอยู่ที่ สี่ จิกนะครับ Resolution อย่างที่บอกนะฮะ เป็นระดับ ดับเบิลยู วี จี เอ นะครับ หรือว่า สี่ร้อยคูณแปดร้อยสี่สิบ นะครับ นี่นะครับ ตัวเครื่องตัวนี้อุณหภูมิของตัวเครื่องนี่เขาบอกว่าอุณหภูมิแบตอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด นะครับ ก็ถือว่าไม่มีความร้อนอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเป็น ซี พี ยู Dual Core ด้วยนะครับ อันดับอื่นๆก็คงไม่เป็นไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Architecture เป็น เอ อาร์ เอ็ม Cortex เอ เจ็ด นะครับ ก็คือเป็น ตัวที่ไม่กินพลังงานหรือว่าไม่ได้กินแบตอะไรจนมากมายอะไรนะครับ แต่ว่าตัวนี้ให้แบตมาถึง สองพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะฮะ ถือว่าเยอะมากมายนะครับ เรามาดูกันที่การ test ตัวกล้องนะฮะ กล้องนะครับ เรากล้องด้านหลังเนี่ยนะฮะจะความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านนะครับ กล้อง ห้า ล้านนะฮะ ถามว่าชัดไหมนะฮะ ก็ในระดับ ห้า ล้านถือว่าคมชัดพอใช้ได้นะครับ ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แต่ว่าถามว่าชัดแบบแบบ แปด ล้านหรือว่า สิบสาม ล้านไหม อย่างกล้องที่ตัวแพงๆเนี่ยก็คงจะได้ไม่ถึงนะฮะ ตามราคาตามราคานะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ สอง ล้านนะฮะ ไม่ไม่ไม่ได้ชัดอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ เนี่ยนะครับ การเก็บภาพนะครับ อันนี้ก็บันทึกวิดีโอมาให้ดูนะครับ ก็ถ่ายภาพบันทึกวิดีโอนะ ก็ตามที่เห็นนะ ก็ชัดนะ แต่ว่าอยู่ในระดับ ห้า ล้าน พอประมาณนะ ถือว่าถ่ายภาพได้เล่นๆเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เหมาะสมกับราคานะครับ เราก็มาสรุปกันนะครับสำหรับตัว Jiayu F1 นะ ตัวนี้ก็ถือว่า ราคา ค่อนข้างไม่แพงนะ อยู่ที่ราวๆประมาณ สามพัน กว่าบาทนะ สามพันห้าร้อย นะ ก็สำหรับสเปคตัวนี้เราจะได้คุณจะได้อะไรบ้าง คุณจะได้หนึ่งก็คือ ความแข็งแรงทนทานนะของตัวเครื่องนะครับ อย่างที่บอกว่า metal frame เนี่ยที่อยู่ในนี้นะ ที่มีการออกแบบดีไซน์เนี่ย metal frame ที่ใส่เข้าไปเนี่ยจะทำให้ตัว body มีน้ำหนักแล้วก็มีความแข็งแรงทนทานนะครับ เราลองดูงานก็ได้นะครับ งานประกอบนะตรงสันตรงนี้ ตรงนี้เป็นพลาสติกนะฮะ แต่ว่ามีการซีลนะฮะ ค่อนข้างดีมากเลยนะ จอทัชด้านนอกเนี่ยนะครับนะ แล้วก็แบตเตอรี่นะฮะ คุณจะได้แบตเตอรี่ระดับ สองพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะฮะ ในเครื่องที่เป็น Dual Core หน้าจอแค่ สี่ นิ้วนี่เองนะฮะ ถือว่าประหยัดแบตมากๆนะฮะ เราลองดูไซส์ก็ได้ฮะ ผมจับดูแล้วรู้สึกว่าเหมาะมือมากนะครับ เหมาะมือมากนะครับ เป็นเครื่องราคาประหยัดแล้วก็มีความแข็งแรงทนทานนะครับ สองคุณจะได้กล้องที่ความละเอียด ห้า ล้านนะฮะ กล้องด้านหลังเนี่ย ถ้า ถ้าถ่ายกันแบบตามระดับราคาของตัวเครื่องเนี่ย ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ในในระดับกล้องกล้อง ห้า ล้านในราคาเท่านี้นะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยบอกได้เลยว่ายังยังไม่โอเคนะกล้องหน้าเพราะว่าแค่ สอง ล้านเองเอ่อความชัดยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเอ่อหน้าจอ resolution นะครับเราจะได้หน้าจอที่ระดับ ดับเบิลยู วี จี เอ นะครับหรือว่าความละเอียดที่ต่ำกว่า คิว เอช ดี ลงไปนิดนึง แต่ว่า พิกเซลที่อัดอยู่ในหน้าจอเนี่ยในระดับ สี่ นิ้วเนี่ยภาพมันก็ยังมีการแสดงผลที่ค่อนข้างให้ความคมชัดอยู่นะครับ สีไม่ไม่ซีดหรือว่าไม่เพี้ยนจนเกินไป ส่วนเรื่องเสียงนะของตัวลำโพงด้านหลังเนี่ยจากที่ลองฟังดูแล้วเนี่ยก็ไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไปนะครับ ค่อนข้างไปทางเสียงค่อนข้างใช้ได้เลยนะผมว่านะครับในความเห็นของผมนะ เสียงเบสก็พอออกมาบ้างนะไม่ได้แบบเสียงแห้งจนเกินไปนะครับลำโพงเสียงในการสนทนาเนี่ยค่อนข้างฟังดูก็ไม่ไม่ไม่แตกต่างกับ เครื่องอื่นอย่างเช่นในในรุ่นเดียวกันเนี่ยน่าจะเป็นสเปคเดียวกันเนี่ยน่าจะเป็น ที เอช แอล ที ห้า นะที่ ในราคาต่ำๆนะราคา Dual Core แล้วก็ ไซส์ใกล้เคียงกันนะครับ สำหรับ Jiayu แล้วก็ไม่มีความแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับในส่วนของลำโพงนะแต่ว่าจุดที่ค่อนข้างใช้ได้ก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่อย่างที่บอกไปนะครับที่สำคัญคือตอนนี้ ที เอช แอล ที ห้า เนี่ยก็มีการยกเลิกการผลิตไปแล้วนะครับเพราะว่าเขาไปทำ ที เอช แอล ที ห้า เอส แทนเป็นตัว สี่ Core แทนนะครับณตอนนี้ตลาดที่เราจะเล่นที่เหมาะสมสำหรับมือถือ Dual Core เนี่ย หนึ่งในนั้นก็จะเป็น Jiayu F วัน ตัวนี้นะฮะที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ลองดูรีวิวต่อไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพอื่นๆแล้วก็มีมุมมองอื่นๆนะครับสำหรับตัว Jiayu F วัน ตัวนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ดูวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ